โอ
ตอนนี้คน้จองไปกว่าครึ่งแล้วเปิดมาได้แค่ หกเจ็ด วันเนี่ยมาเนี้ย
โอ
ฉะนั้น้แล้วถ้าหากในอนาคตเหรียญทองคำเนี่ยไปอยู่กับใครใครเป็นเจ้าของก็ถือว่าเป็นสมบัติของวงตระกูล
ครับ
มันไปขายเหมือนทองไม่ได้นะหลวงพ่อเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ไปชั่งขายตามน้ำหนักทองทั่วๆไปไม่ได้
อืม
เพราะว่ากว่าจะมาเป็นรูปลักษณ์องค์หลวงปู่เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลายาวนานต้องมีศรัทธาขนาดไหน
ครับ อืมฮะฮะ
คนที่มาบูชาเนี่ยต้องไม่ธรรมดา
ครับ
มีเงินอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
มีเงินนะใครก็มีได้หายังไงก็หากันไปถ้าอยากต้องการให้มันมีแต่ว่าเมื่อมีเงินแล้วอยากจะมีเหรียญเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม ครับ
อยากให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
อืม
ตอนนี้คุณอยากจะได้
ครับ
ก็ใช่ว่าจะมีบุญวาสนานะถ้าไม่มีบุญวาสนาก็จะปฏิเสธเอามาทำไมไม่ซื้อดีกว่า
ครับ
สิ้นเปลืองเนี่ยความคิดนี้ขึ้นมา
อ่าฮะ ครับ
ก็ไม่ได้ละ
ครับ
หมดโอกาส
อืม
ฉะนั้นแล้วเนื้อทองคำเก้าสิบเก้าองค์เนี่ย
ครับ
ในประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคน
อืม
ใครจะเป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้า
โอ้ฮะ
เจ็ดพันกว่าล้านคนในโลก
ครับ
ใครจะเป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้าเนี่ย
อืมฮะฮะ
อันนี้สำคัญ
อ๋อ
แล้วก็มีเนื้อเนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยาเขียวลงยาน้ำเงิน
อืม ครับ ครับ
มีเนื้อเงินบริสุทธิ์
ครับ
มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ย
ครับ
แต่ละรุ่นแต่ละเหรียญ
อืม
สวยงามคมชัดทั้งหมด
ครับครับอืมฮะ
ราคาก็ไม่แพงนะราคาไม่แพง
ไม่แพงเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะจะมีราคาเบา
ราคาเริ่มต้นเบาๆเลยสำหรับคนมีทุนทรัพย์น้อยได้รูปรูปหลวงปู่เนี่ยเอาไป
ๆครับ
บูชาเป็นอนุสติรำลึกเรียกว่าเป็นสังฆานุสติ
ครับ ครับ
มีหลวงปู่ไปด้วยเนี่ย
ครับ
แม้จะราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบเองเหรอฮะ
ร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้น
โอ้ฮะฮะ
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปมองยอดทองคำ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
นะ
อ่าฮะ
ถ้าเราไปมองราคานั้นแพง
อืม อืม
แพงแน่นอนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
บาท
อืม
แต่เป็นรูปเหมือนกัน
ครับ
ก็ลดลงมา
ลดลงมา
เราไหวไหมร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ได้หลวงปู่ไปบูชา
อืม
จะเป็นเนื้อ อทองแดงฉนวน
ครับ อืม
นะนี่ร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นใช่ทองแดงฉนวน
ทองแดงฉนวน ครับ นะฮะ
นะ
นะพระอาจารย์ตอนนี้เนี่ยวัตถุมงคลนอกจากเหรียญแล้วมีมีอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมฮะ ในรุ่นนี้ฮะ
นอกจากเหรียญแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีเป็น พระสมเด็จ
พระสมเด็จ
เกศชโยด้วย
เกศชโยด้วย
ใช่เป็นพระสมเด็จเจ็ด้ชั้นเอาพิมพ์นิยมเลย
โอ พิมพ์นิยมเลย
พิมพ์นิยม
โอ้
พิมพ์นิยมที่เขานิยมนิยมเล่นนิยมหาเป็นเจ้าของกัน
ฮะ อืม ครับ
รูปแบบของเหรียญหลวงปู่เนี่ย
ครับ
จะสวยงามมากพิมพ์เจ็ดชั้น
อ๋ออ๋อ อ่าฮะ
เป็นพิมพ์เฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะ
โอ
อาจจะไปซ้ำหรือไปเหมือนกับใครแต่รับรองไม่เหมือนแน่นอน
้ โอ
ไม่เหมือ้น
ฮะฮะด้านหลังเป็นอะไรพระอาจารย์
ด้านหลังของหลวงปู่หรือว่าสมเด็จองค์นี้
อ่าฮะ
จะมี ปั๊มลึกนะ
ครับ
ปั๊มลึกลงไปว่า พระสมเด็จวัดเกศชัยโยเนี่ยวัดเกศชัยโย
อ๋อ วัดเกศไชโย
แล้วก็มีสอง สาม สี่
อืม
แล้วใต้สอง สาม สี่จะมีเลขเก้า
อืม
เป็นเก้ามหามงคล
เก้ามหามงคล
เก้ามหามงคลจะเอาเก้าอะไรบ้าง
ฮะ ครับ
ก็ไปรำลึกนึกถึงเอาสิ่งที่ดีงามก็แล้วกัน
อืม ครับ
ให้ชื่อว่าเก้ามหามงคลและสอง สาม สี่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังพระสมเด็จ
ครับ
อ่าทีนี้มาพูดถึงมวลสารกันหน่อย
อืมหาหามวลสาร
มวลสารในองค์นี้เนี่ย จะเป็นรุ่นที่มวลสารเยอะกว่าบรรดารุ่นอื่นๆที่สร้างมา
อืมฮึ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นโอ้สองหนึ่งราคาไปไกลมากอายุเก่าแก่สองหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
สามหนึ่งปีสามเอ็ดนะนะสองห้าสามหนึ่ง
อืมอืม ครับ
สองห้าสี่หนึ่งสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ ครับ
สองห้าหกหนึ่ง
ครับ
พระสมเด็จเหล่านั้นที่ว่ามวลสารแน่นอนและ
อืม
องค์นี้แน่นอนกว่า
แน่นอนกว่าอีกนะ
เพราะอะไร
นะฮะ
เดี๋ยวก็จะถามว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมต้องแน่นอนกว่า
ครับ
สมเด็จองค์นี้เนี่ย จะมีมวลสารเก่าๆที่รุ่นสองหนึ่งมีสามหนึ่งมีสี่หนึ่งมีห้าหนึ่งมีหกหนึ่งมีใช้มวลสารอะไรทั้งหมดก็จะนำมารวมไว้ที่องค์นี้ด้วย
โอ้
ฉะนั้นและมวลสารในทุกรุ่นทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ยจะมารวมอยู่องค์นี้แล้ว
อืม อืม องค์นี้แล้วโอ้ฮะ
ใช่ แต่ส่วนประกอบเป็นมวลสารที่สำคัญที่สุดในทุกรุ่นเลยก็ต้อง
อืม
นึกถึงหลวงพ่อโตองค์ใหญ่พระมหาพุทธพิมพ์
อืม
คือได้ในส่วนของเม็ดพระศก
โอ
เม็ดพระศกที่ร่วงลงมาในคราวบูรณะปฏิสังขรณ์จะเป็นก้อนปูนเลยเป็นเม็ด
้ โอ
เม็ดพระศกก็คือ
้ ฮะ
เส้นผมก้นหอยนั่นแหละที่เราเรียกก้นหอย
อาคนหอยอ่าฮะฮะ
เราเรียกเม็ดพระศก
นะ ที่หลุดลงมา
ที่หลุดลงมา
เราก็นำมาเป็นส่วนผสมเป็นมวลสาร
เหมือนกับเหมือนกับว่าในคราวบูรณะนั้นน่ะ
ฮะ
เอ๊จะมีเทวดาผู้มาคอยอารักขา
อ๋อ
องค์หลวงพ่อ
ครับ
จะให้สิ่งดีๆ
อืม
เพื่อที่จะมาเรียกศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญกับทางวัดไหม
ครับ
ให้ร่วงลงมา
อืม
เมื่อร่วงลงมาแล้วเจ้าอาวาสท่านก็เลยนำมาเป็นมวลสารเป็นชนวนมวลสาร้
โอ
ในการสร้างพระสมเด็จในทุกองค์ทุกยุค
อืมโอ้
ที่ผ่านมา ก็จะมีชนวนมวลสารเหล่านี้อยู่ด้วย
อืม อืม
แล้วสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือจะเป็น รักที่เขาปิดทอง
อืม
รักที่ทาตัวองค์หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ในคราวบูรณะมีบางส่วนที่มันแตกมันระเบิด
อ่าฮะ
เขาต้องกระเทาะออกมา
ครับ
เอาสิ่งเอาเหล่านั้นแหละ เอาแผ่นรักเหล่านั้นนะมาบดเหมือนกันเป็นชนวนมวลสาร
อืม อืม อ๋อ
ลงในองค์นี้
อ๋อ
ฉะนั้นพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงเลย
อ๋อฮะ
นะองค์พระสมเด็จเกศชโยเนี่ย
อืม ฮะอืม
ราคา
เท่าไหร่ฮะ
โอ้แพงมาก
อืม
ถ้าไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้เลยเช่าไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทโอ้โห
องค์เนี้ย
ฮะสองร้อยบาทแต่อันนี้อันนี้มีมีพิมพ์เดียวใช่ไหมฮะหรือว่ามีพิมพ์เล็กด้วย
พิมพ์เดียวพิมพ์นี้เลยเป็นพิมพ์เอกพิมพ์เอที่จัดตั้งในรุ่นนี้
อ๋อ อ๋อแล้ว
แต่จะมีอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์หกชั้นแต่ไม่โชว์ไม่บอกเอาไว้แจก
อ่าฮะ อ๋ออันนั้นเอาไว้แจก
แจกในวันพิธี
วันพิธี
วันพิธีจะมีแจกเหรียญเม็ดแตงด้วยนะใครมาจะได้รับแจกฟรีมีเม็ดแตงหลวงปู่โต
อ๋อมีแม่แตงด้วย อ่าฮะ โอ้
แจก
อ่าฮะ
แล้วก็มีพระสมเด็จหกชั้น
อืม อืม
ไม่ใช่เจ็ดชั้นนะแจกหกชั้น
อ่า แจกหกชั้น
ใช่เจ็ดชั้นเอาไว้ให้บูชา
นะแต่ เดี๋ยว <laughs> เจ็ดชั้นใครอยากบูชามาบูชาเจ็ดชั้น
นะใครอยากบูชา
ใครอยากมารอแจกต้องเป็นวันงานนะ
ใช่ เป็นวันงาน
วันงานนี้เรายังไม่ได้กำหนด
วันงานยังไม่ได้กำหนดก็เนื่องด้วย
อ่า
หนึ่งนี่แหละเรื่องของการจัดทำจัดสร้างเนี่ยมันต้องใช้เวลา
อ่า ใช้เวลา
เมื่อใช้เวลาแล้วต้องต้องดูก่อนว่าเอ๊ะ
อืม
สร้างขึ้นมาเนี่ย บรรดาศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่สมเด็จโตเนี่ยจะนิยมชมชอบแค่ไหน
อืม
มาบูชามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันมากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะว่าต้องอาศัยคนจองด้วยนะมาสร้างอยู่ดีๆไปสร้างสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
อืมใช่ ใช่ อ๋อ
สร้างมาแล้ว ไม่มีคนเอาไปใช้ไปบูชาไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเลยมันก็เปล่าประโยชน์
อืม
ฉะนั้นเมื่อมีลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาอยากจะได้อยากจับจองเป็นเจ้าของมาร่วมทุนกันระดมทุนเพื่อที่จะเอาทุนนี่แหละไปสร้างด้วย
ครับ
และในส่วนที่เหลือ
อืม
ที่ว่ามันเป็นกำไร
อืม
ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วเอ๊ะการสร้างพระมันต้องเป็นมีกำไรสิ
ครับครับ
มันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเยอะหรอก
อืม ครับ
ก็เอาส่วนที่ได้เนี่ยวัตถุประสงค์ของการสร้างเหรียญเอาดีกว่าเอาวัตถุประสงค์
อ่าฮะ วัตถุประสงค์
คือ
รายได้ไปทำอะไร
รายได้ไปสร้างหอสวดมนต์ของวัดชัยโยให้แล้วเสร็จ
อืม
ซึ่งสร้างไว้แล้วตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสท่านสร้างมามันต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก
อืม
ยังไม่แล้วเสร็จ
อืม
ต้องการให้แล้วเสร็จในยุคนี้เนี่ยยุคพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันหลวงพ่อพระครูสิริวุฒิกิจ
ครับ ครับ ครับ
จะให้แล้วเสร็จ
อืม
ก็คิดหาว่าเอ๊ะจะได้ศรัทธาจากญาติโยมที่ไหนมาตอนนี้จะหาเท่าแก่ใหญ่ใจศรัทธาหรือใจปั้ม
อืม
ใจสปอร์ตก็ค่อนข้างยากอยู่ว่าการจะใช้
อืม ค่อนข้างยากอ่าเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่เศรษฐกิจอย่างนี้เข้าใจกัน
อืม ครับ
ก็เลยเอาเก็บเล็กผสมน้อย
อ่าฮะ
เก็บเล็กผสมน้อยคนละเล็กคนละน้อยบูชาเหรียญหลวงพ่อนะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
น่ะเงินที่ได้นี่นะมาสร้างหอสวดมนต์
ครับ ครับ
แล้วถ้าเหลือจากการสร้างหอสวดมนต์ทางวัดก็ตั้งเป็นกองทุน
อืม
บูรณะพระอารามทั่วทั้งพระอาราม
อืม
ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าได้บุญกุศลแค่ไหนนอกจากจะได้เหรียญไปบูชาแล้ว ยังได้บุญกุศลหนึ่งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
คือร่วมสร้างเสนาสนะ
อืม
ที่กำลังก่อสร้าง
ครับ
วัดวาอารามที่กำลังเสื่อมโทรมทรุดโทรมต้องบำรุงอยู่ตลอด
ครับ
มันถึงจะอยู่ได้นะวัด
อื ม
ฉะนั้นเท่ากับว่าเราได้ช่วยในการบูรณะวัดวาอารามไปในตัว
ครับอืม